สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมก็ได้สั่งซื้อ เจ้ากระจกกันเลนกล้องหลัง iPhone 7 plus นะครับผม ก็สินค้าก็มาถึงหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกกันเลนกล้องหลัง iPhone 7 plus นะครับผม หนึ่ง ชิ้น สามสิบ บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้ว เจ็ดสิบสี่ บาทเองนะครับผม อันนี้ผมสั่งซื้อจาก ร้านค้าออนไลน์นะครับ ร้านช้อปปูนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่า ร้านค้าออนไลน์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตรงกระจก เลนกล้องหลังของ iPhone 7 plus เนี่ยมันมีรอยแตกร้าวนะครับ มันได้ มีการแตกในจุดนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีฝุ่นเข้าไปอุดตันตรงเลนกล้องนะครับทำให้เราถ่ายภาพแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆ ก็เลยจะทำการเปลี่ยนใหม่ซะเลยนะครับ เปลี่ยนเองนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ก็ นำมาเปลี่ยนเองนะครับ เปลี่ยนเองครั้งแรกนะครับ DIY นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับ เพื่อนๆ เวลาตอนเราถูหน้าเลนกล้องนะ พยายามจะให้มีเศษอะไรเข้าไปถูสัมผัสกับเลนตัวกล้องจริงนะครับ ไม่งั้น เอ่อ กล้องของเราจะเป็นรอยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สนใจแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือเก่านะครับ เพราะว่า ผมเอาไว้แค่เก็บข้อมูลนะครับผม แล้วก็ถ่ายภาพเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ ไว้สำหรับเก็บข้อมูลเก็บคลิปต่างๆนะฮะ เพราะว่าผมผมชอบถ่ายคลิปอยู่แล้วนะครับ นะครับ ตัวเลนส์ตัวใหม่นะครับ ผมก็ได้แปะเข้าไปในจุดนี้นะครับ ผมได้แกะกระดาษกาวออกแล้วนะครับผม เพราะว่า เลนส์กล้องที่สั่งซื้อมาเนี่ยมันมี กาวอยู่ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านสีดำนี่จะอยู่ด้านนอกนะ นี่ครับ แปะลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น อันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีนะครับผม โอ้โห แตกต่างกันเลยนะครับ กับเศษกระจก อันที่มันมีรอยแตกร้าวนะ เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพก็ คมชัดดีนะครับผม ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การเปลี่ยนกระจกหลัง ของเลนส์กล้อง iPhone 7 plus ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม